ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้นะครับมาเสนอที่ดินนะครับ ที่ดินวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม ที่ดินของเราก็เข้าจากถนนหลักเส้น 3089 นะครับ เข้า มาประมาณสัก 1.6 กิโลได้นะครับ เข้ามาตามเส้นทางนะครับ ที่ดินตรงนี้มีทั้งหมด 4 ไร่ 27 ตารางวานะครับ ครับ ตรงนี้คือถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เข้ามาก็จะมีไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ครับ แปลงที่จะขายก็คืออยู่แปลงตรงด้านนี้เลยนะครับ วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ ไฟฟ้า น้ำประปามีนะครับ ที่ดินตรงนี้ก็จะมีห้องพักนะครับ ห้องพักคนงานด้วยนะครับ มีห้องพักคนงาน ที่ดินของเราตรงนี้มีพื้นที่สูงนะครับ ไม่ต้องถมเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ ข้างเคียงมีเพื่อนบ้านนะครับผม ครับ แนวขอบเขตวิวภูเขาสวยเลยนะครับ เป็นพื้นที่สูงนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับ ห่างจากตัวเมืองนะครับ ราชบุรีก็ประมาณ 18 กิโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ 98 กิโลนะครับผม พื้นที่ดินเป็นเนินสูงนะครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับ ข้างเคียงมีเพื่อนบ้านนะครับ ทำสวนเกษตรนะครับ วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ด้านที่มีพระอาทิตย์ตกดินนะครับ คือทิศตะวันตกนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ นัดเข้ามาชมกันได้นะครับ วิวภูเขา ล้อมรอบเลยนะครับ นี่ครับ ที่ดินด้านภูเขาด้านนี้ก็คือทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออก ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือทิศ ใต้นะครับ ด้านนี้คือทิศใต้ ที่ดินของเราด้านหน้านะครับด้านหน้า ความ กว้างอยู่ประมาณสัก70 เมตรได้นะครับจากมุมนี้ตัดไปนะครับ37 เมตรนะครับสุดตรงเสาไฟจากมุมบ้านนะครับข้างบ้าน37 เมตรนะครับแล้วก็ตัดจากมุมนั้น มาสุดแนว หลังห้องพักคนงานตรงนี้ก็ประมาณสัก40 เมตรได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ110 เมตรนะครับสุดมาด้านหลังนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแบบวิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับ แปลงนี้สวยมากเลยนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับไว้ปลูกบ้านนะครับ ยามเกษียณนะครับที่ดินตรงนี้ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีลำห้วยด้วยนะครับ เป็นลำห้วยน้ำนะครับช่วงฤดูน้ำ ปล่อยมาจากคลองชลประทานใหญ่นะครับใกล้ๆตรงนี้นะครับ น้ำด้านตรงนี้ก็จะติดมีลำห้วยไหลผ่านเลยนะครับ นี่ครับ หรือเราจะขุดบ่อน้ำก็ดีนะครับ นี่ครับด้านนี้คือลำห้วยน้ำนะครับ วิวภูเขาสวยมากครับกับที่ดินแปลงนี้ บรรยากาศดี4 ไร่ 27 ตารางวานะครับตรงนี้เราขอเสนอขายยกแปลงอยู่ที่นะครับ 2,500,000 บาทนะครับ พื้นที่ดินตรงนี้ก็จะเป็นลูกรังนะครับมีลูกรังเป็นพื้นที่ชายภูเขานะครับ ก็จะเป็นดินปนลูกรังนะครับ แต่ก็สามารถเพาะปลูกได้อยู่นะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่088เลยนะครับ452ครับ1768นะครับ กับที่ดินโฉนดคุดแดงตรงนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างเคียงนะครับ ข้างเคียงด้านนี้ก็คือ ทำเป็นสวนฝรั่งนะครับ สวนฝรั่งผลไม้นะครับ แนวขอบเขตของเรามีอยู่นะครับมีหลักปูนอยู่นะครับ นี่ครับด้านนี้คือ สวนฝรั่งนะครับตรงที่เรามองเห็นก็จะอยู่เห็นภูเขานะครับใกล้ๆก็คืออุทยานเขางูนะครับ อยู่อุทยานเขางูนะครับ บรรยากาศดีพื้นที่สูงนะครับเรื่องน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจ โทรสอบถามกันมาได้นะครับผม สวัสดีครับ